มีแต่คนเขาวิ่งขึ้นไปดูดาราไม่วิ่งเข้าร้านลิซ่า เอาอันเนี้ยค่ะ
ไอติม เอาไอติมทั้งหมดชุด
แล้วของเด็กอะคะ
มีไอติม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราหลังจากออกกำลังกายลดน้ำหนักสองเดือนหกสิบวันนะคะ เราก็ตั้งใจที่จะมากินบุฟเฟ่ค่ะแหมบุฟเฟ่ข้าน้อยขอชาบู ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
โอ้ย
ก่อนกินบุฟเฟ่นะคะ เราก็จะกินตัว burn สองตัวของอันเลยนะ ปกติกินก่อนออกกำลังกาย แต่ตัวเนี้ย มันเป็น ตัว burn burn อ่านี้ก็ burn ไหนเพชรดูดิ
อ้าวไม่รอแล้วอ่ะหันมาดิ
burn อะไร
เบสซี่มีน้ำตาล
ไม่เอาเราไม่เอา ปล่อย
ตอนนี้นะคะเราหยิบผักมาแล้วค่ะ
นี่ไก่หนูเองอร่อยมาก
อ่าตักมา
นอกจานแล้ว โอ้น่ากินมากฉันจะกิน
จานรองสิ
เยอะมาก One zero
อืมเร็วเร็ว
แม่ค้าที่ไม่รู้เรื่อง ไก่ยังไม่เผ็ดเลยอ่ะ พ่อไก่นี่มันจะจืดเลย
ใช่
ลาลาลาบอกไลบอกอาพ่ออย่าชนดิ
ซูชิค่ะ เนื้ออะไรกันเนื้ออะไรนะ เนื้อวากิวย่าง burn
แม่บอกว่าลดความอ้วนไงไม่แบ่งกันเลยนะ เอามา มันเค็มมากแน่นอน
อืม
ไม่เอาแล้วมัน
เอาไหม
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
นะ
เห็นหม้อด้วยดิ
นี่เห็นว่าอย่างนี้เลย
อันนี้แซลมอนนะคะ
อืมเหมือนกันนะ
ช้อนช้อน
อืม
เอิ่ม
นุ่มลิ้นเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าละมุนลิ้นไม่ใช่เหรอ
กลับมาแล้ว
กินเลยได้ไหม โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไอติม
ไอติมเนี่ยเหรอเนี่ยของผงอะไรเนี่ย เยมมี่แน่นอน นิ่งไหม มาเรากินแน่อันนี้คืออะไร อะไรสักอย่างอ่ะ
อาเพชรยิ้ม นี่ช็อกโกแลตลาวาไหนจิ้มไก่ติมโหไอติม
มันแข็งมากเลยไอติม
ลูกใหญ่นะเป็น
ลูกใหญ่ อืม
นี่หนูกินแบบน้ำซอส
อืม
อืม น้ำซอสร้อนไอติมเย็นอร่อยมาก อืมอืม
อ่ะลองอันอื่นมั้งสิแล้ว
แบบกินแบบถั่วมันแล้ว
มันน่าจะเหลืออีกชุดหนึ่งนะ
อืม อร่อยมาก
อืม
นี่เลยมาขนมปัง
อันนี้โทสต์
ทอดคือ อืม
อุ้ย
อืม อืม อืมกินกับขนมปังแล้วถั่ว แล้วก็ไอติมมันอร่อยมากอืม อืมอืมกับมากมากเลย
อ่ะเหลืออีกอันหนึ่ง
อืม อันสุดท้ายดึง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 นะ
บราวนี่บราวนี่
เออ นี่บราวนี่กินกับไอติมนะ นี่นี่นี่บราวนี่ กินกับไอติม มาเป็นไงแล้วก็ถั่วด้วยมา
อืมอืม
อร่อยขนาดนะ อืม
เป็นไหม
อร่อย เนี่ยเนี่ยข้างๆปากเกนเลย หนูอยากได้
หนูเลิกพูดคำว่าอยากได้อะ
หนูอยากได้เสื้อเพราะมันมีเสื้อขาย
เนี่ยทีหลังอะอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นใส่
จริงๆมันมีเราจะพาไปดูลาบูบูกัน นี่นะเราก็มีลาบูบูไปตัวหนึ่งแล้ว พี่อยากได้ตัวหนู อยากได้ อ่ะ มีตุ๋ยด้วยดิ ตามมา บอกให้ตามมา อุ้ยแค่แม่ยังมีเลย